สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูวิธีการแก้ไขตัว brownout reset นะครับ brownout reset จะเกิดขึ้นต่อเมื่อแรงดันต่ำนะครับ บอร์ดไม่สามารถทำงานได้นะครับ มันก็จะรีเซ็ตตัวเองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนี้ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้บอร์ด ESP32 Relay 4 Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็ต่อขา IO0 เข้ากับ ground ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะทำการโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเป็นรีเลย์กระพริบนะครับ ขาที่ 33 ก็คือรีเลย์ตัวที่ 3 นะครับ เดี๋ยวจะเลือกบอร์ดเลือกพอร์ตให้ถูกต้องแล้วก็อัปโหลดโค้ดลงไปเลยนะครับ กด EN 1 ครั้งนะครับ ถ้าขึ้นสีส้มจุดจุดจุด ตอนนี้อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เอา jumper ออก แล้วก็กด EN 1 ครั้งนะครับ เปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูนะครับ นี้สังเกตว่าตอนนี้มันรีเซ็ตตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ รัวๆเลยนะครับ สังเกตว่ามันขึ้นว่า brownout dectector was triggered นะครับ แสดงว่ามันตรวจพบ brownout นั่นเองนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือจ่ายไฟเลี้ยงให้กับบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเลี้ยงก็คือจะเอาอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ จ่ายให้บอร์ด เสร็จแล้วจะเสียบปลั๊กเลยนะครับ ตอนนี้บอร์ดก็ทำงานตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวดูที่ Serial Monitor กันนะครับ ก็ไม่มี brownout Reset แล้วนะครับ ลองเคลียร์ Output ดูก็ได้ครับ ลองกด EN 1 ครั้งดูนะครับ ว่ามันจะ reset หรือเปล่า บอร์ดก็ทำงานตามปกตินะครับ แล้วก็ Serial Monitor ก็ไม่มี reset นะครับ โอเค วิธีการแก้ไข brownout reset นะครับ ก็คือ จ่ายไฟเลี้ยงให้กับบอร์ดที่เราใช้งานนั่นเองนะครับ โอเค ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ